สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรืออาจารย์จันนะคะ จากช่องรายการ @duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 2564 สำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ หรือว่าเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีธนูตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 2 ค่ะ 3 นะคะ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของผู้ใดนะคะ ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ LINE @duangpayakorn ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์เป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดนะคะไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ ท่านที่มีความสนใจนะคะ ในเรื่องของการเรียนรู้การทำนายดวงชะตานะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เพื่อเพิ่มเติมรายได้ให้ต่อตัวเองนะคะ กับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาที่ LINE @duangpayakorn นะคะ รวมทั้งอาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สศาสตร์ตัวเลขนะคะ ตัวเลขของเราค่ะ ตัวเลขเนี่ยมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน และเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าตัวเลขเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมเราแบบไหนอย่างไร และเราทำถูกดวงชะตากับตัวเลขหรือไม่ คอร์สศาสตร์ตัวเลขค่ะตอบโจทย์ทุกคนนะคะ คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และคุณจะรู้วิธีการปรับเปลี่ยนตนเองว่าควรทำแบบไหนอย่างไรกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ด้วยนะคะโอเคค่ะ ท่านใดที่สนใจในคอร์สศาสตร์ตัวเลขก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่ LINE @duangpayakorn เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอบอกก่อนว่า ราศีธนูนะคะ ตัวตนเขาเป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ ราศีธนูเนี่ยธาตุกำเนิดเขาเนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะ เป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นความเป็นไฟเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำมีความเด็ดเดี่ยวนะคะ ทีนี้ค่ะในความเป็นไฟเนี่ยก็จะมีความอารมณ์ความใจร้อนนะคะ โกรธง่ายหายโกรธเร็ว และความเป็นธาตุเป็นไพ่ประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่เรื่องการปรับเปลี่ยน เป็นไพ่เรื่องการโยกย้ายจะสังเกตว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนานๆไม่ค่อยได้ต้องเคลื่อนตัวต้องเคลื่อนที่ต้องปรับเปลี่ยน หรือหากทำงานก็ต้องทำงานที่ต้องเคลื่อนตัวตลอดจะนั่งประจำเป็นแบบนั่งประจำออฟฟิศไม่ได้ จะสังเกตว่าชาวราศีธนูเนี่ยเกิดที่หนึ่งจะไปได้ดีที่หนึ่งคือต้องเคลื่อนตัวต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายตลอดเวลาทำงานก็ต้องทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเดินทางโดยรถนู่นนี่นั่นมากมายเต็มไปหมดนั่นคือไพ่ที่เป็นธาตุประจำราศีเกิด แล้วก็ไพ่ประจำราศีของชาวราศีธนูนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกกุมภาพันธ์ชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะไพ่ตัวตนของคุณค่ะในช่วงนี้นะคุณได้ไพ่2ดาบค่ะนั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ในช่วงระยะเวลานี้คุณรู้สึกอึดอัดใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันมีเข้ามาและคุณรู้สึกว่าไม่ต้องการที่จะรับรู้รับฟังปิดหูปิดตาไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังแล้วก็รู้สึกว่าถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้คุณพร้อมจะปะทะคุณพร้อมจะหงุดหงิดคุณอึดอัดใจแล้วก็หงุดหงิดใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะแล้วก็พร้อมที่จะฟาดฟันทุกคนที่เข้ามาหลับหูหลับตาใครเข้ามาเนี่ยอาจจะโดนลูกหลงได้นะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ปิดหูปิดตาปิดใจเลยไม่อยากจะรับรู้อะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเรารู้ว่าครึ่งเดือนแรกเราเป็นแบบนี้ก็ต้องเปิดใจหน่อยละกันนะคะแล้วก็หยุดคิดหยุดฟังหน่อยละกันค่ะแล้วก็เปิดมุมมองอะไรมากมายเต็มไปหมดที่มันจะมีเข้ามาละกันนะคะถึงแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดใจนะเพราะนั่นอาจจะทำให้คุณได้พบเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะคะเมื่อคุณเปิดใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณมาดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงการงานของคุณค่ะคุณได้ไพ่8เหรียญนั่นหมายถึงว่า สถานการณ์เรื่องของการงานการกระทำนะคะคุณต้องให้คุณเน้นแล้วค่ะเน้นในเรื่องของการลงมือทำเองจะไปหวังพึ่งใครไม่ได้จะต้องเน้นในเรื่องของฝีมือของตนเองในเรื่องของการทักษะความรู้ความสามารถที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวค่ะคุณเอามาให้หมดเอามาทำในตอนนี้ให้หมดเลยเพราะว่า8เหรียญคือต้องลงมือทำด้วยตัวเองอาจจะเป็นการลงมือทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆจนคุณรู้สึกเบื่อว่าเอ้ยเคยทำแล้วก็ยังทำอีกแต่นั่นหมายถึงจะทำให้คุณมีความมั่นคงไงคะหากคุณถนัดงานด้านนี้ก็ทำด้านนี้มุ่งไปด้านนี้เลยนั่นจะเกิดการทักษะเกิดเชี่ยวชาญจนคุณชำนาญและนั่นนะคะจะเป็นความสามารถเป็นอะไรที่มันพิเศษสำหรับคุณเรื่องของการงานการกระทำที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เปิดใจหน่อยนะคะรับฟังหน่อยนะในขณะเดียวกันค่ะหมายถึงว่าช่วงนี้เมื่อคุณได้ทำตามที่อาจารย์บอกเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือได้รับการดูแลเอ็นดูจากผู้ใหญ่หรือจากใครที่อยู่รอบข้างคุณคอยบอกคอยสอนคอยแนะนำนะคะคอยทำให้คุณได้แบบมีความคล่องตัวในเรื่องของการงานการกระทำหรือมีการ support จากหลายๆฝ่ายมากขึ้นทำให้คุณมีทิศทางเรื่องของการงานที่มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นวางแผนหน่อยละกันค่ะว่าจะทำอย่างไร 1 2 3 4 เตรียมการเลยนะเพราะนั่นหมายถึงความสำเร็จมาแน่นอนค่ะในเรื่องของการกระทำอย่างที่บอกค่ะเน้นว่าคุณต้องลงมือทำเองเน้นว่าคุณต้องลงมือทำต้องเชี่ยวชาญต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วดึงความสามารถขุดออกมาลงมือทำกับสถานการณ์ในช่วงนี้ให้ทำให้มันเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าดวงชะตามันหนุนส่งคุณแหละดวงชะตามาและสตาร์มาตัวตำแหน่งความสำเร็จไม่ว่าคิดทำสิ่งใดก็สำเร็จแต่ต้องเปิดใจนะสองดาบยังอยู่นะตัวตนนะถ้าไม่เปิดใจอันนี้จะไม่มาเลยนะเปิดใจรับฟังเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่คุณจะได้ก้าวเข้าไปสู่โลกใหม่ๆของตัวคุณนะทีนี้เรามาดูเรื่องของรายรับรายได้กันนิดนึงค่ะตำแหน่งรายรับรายได้คุณได้ไพ่ ฤาษีนะไพ่ฤาษีไพ่เคยมิตรนั่นหมายถึงว่ารายรับรายได้เนี่ยยังไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยแบบมันไม่ค่อยมาเป็นเงินก้อนหรือมาแบบมันไม่ได้มาแบบว่าหลั่งไหลมามากมายอ่ะแต่ก็ทำไม่ได้เดือดร้อนนะมีกินมีใช้ตามสมควรนะแต่ยังไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ที่มันจะมีเข้ามาแต่ทิศทางมันจะมีแต่ในช่วงต้นเดือนมันยังไม่ชัดเจนมันยังมาแบบพอให้คุณได้ใช้จ่ายพอให้คุณได้รู้สึกว่าแบบพอต่อชีวิตไปได้ในช่วงสถานการณ์ในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องช่วยคนเยอะๆหน่อยนะช่วยในเรื่องของการให้คำแนะนำก็ได้เรารู้อะไรเราบอกอะไรเราแบ่งปันอะไรได้เราช่วยคือหากทำงานเนี่ยก็ต้องเน้นงานที่คุณจะต้องให้คำแนะนำนะ เน้นการทำงานที่ให้คำแนะนำคอยบอกสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยจะทำให้คุณเหมือนกับเราเป็นคนมีจิตใจดีเป็นกุศลน่ะคุณต้องเน้นในเรื่องนี้เลยเพราะนั่นจะส่งเสริมให้คุณได้มีสิ่งดีกลับคืนเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ หากจะรู้สึกว่าในช่วงนี้ข้อมูลอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะมันมีหลายอย่างเนาะมันมีให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารมากมายเต็มไปหมดจนคุณรู้สึกสับสนน่ะจัดลำดับหน่อยละกันค่ะว่าเราควรทำอะไร1 2 3 4เวลาจะมีเข้ามาก็เข้ามาพร้อมๆกันนะจนคุณรู้สึกอึดอัดไงเข้ามาก็เข้ามาพร้อมๆกันบทจะไม่มีก็ไม่มีเลยก็ลองดูนะคะว่าเราควรทำอะไรยังไงเพราะว่าท้ายที่สุดสำเร็จแน่นอนวางแผนดีๆเตรียมการดีๆว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะจะทำอะไรก่อนก็ทำอันนั้นที่มันชัดเจนที่มันเกิดผลลัพธ์ให้ตัวคุณเพราะว่าสตาร์มาคือความสำเร็จมาแน่นอนนะเกิดมาแน่นอนค่ะเรื่องของความสำเร็จนะเราดูเรื่องของความรักกันนิดนึงค่ะความรักของคนราศีธนูคนมีคู่คุณได้ไพ่5ถ้วยนะมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าคะอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เคยผิดใจกันหรือเป็นเรื่องที่แบบคุยกันแล้วไม่ลงตัวก่อนหน้านี้มีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าสับสนไม่สบายใจทุกข์ใจกังวลใจเปิดใจคุยกับคนรักก็ได้นะคะลองดูนะคะว่าเขาอาจจะรับฟังคุณแล้วก็เข้าใจคุณมากขึ้นว่าณตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์แบบไหนอย่างไรเพราะ5ถ้วยบางทีมันมีอะไรบางอย่างที่คุณปกปิดอยู่คุณไม่เปิดการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคนรักเนี่ยบางครั้งเราต้องคุยกันทุกเรื่องในทุกมุมนะคะที่คุณสามารถบอกเขาได้นะก็ลองดูนะคะว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจก็เปิดใจคุยคนรักดูว่าเราควรจะทำแบบไหนยังไงให้มันมีความสุขในช่วงสถานการณ์ในตอนนี้คนโสดนะคะคุณได้ไพ่5ไม้เท้าหมายถึงช่วงนี้ค่ะคุณรู้สึกว่าคนโสดเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของแบบคุณจะเน้นเรื่องงานน่ะเพราะฉะนั้นความรักคุณไม่ค่อยโดดเด่นนะคนโสดนะมันสับสนเรื่องงานอยู่ก็เลยไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกจะไปสนใจไปโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่งั้นก็กลับมาทำในเรื่องของการงานให้มันสำเร็จก่อนแล้วความรักค่อยว่ากันอีกทีนึงยังไม่สายนะสุดท้ายค่ะรู้เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็อุปสรรคต่างๆของชาวราศีธนูนะคะช่วงนี้ค่ะเรื่องเดียวเลยค่ะที่ต้องบอกกันเลยนะชาวราศีธนูนะคือเรื่อง ความคิดมากเนี่ยเพราะตำแหน่งตัวตนเลยคิดมากกังวลใจไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังแล้วมันจะกลายเป็นอุปสรรคกับคุณนะคะรวมทั้งตำแหน่งอุปสรรคคุณได้เป็นไพ่ อัศวินดาบด้วยอารมณ์คุณนะอารมณ์คุณนะต้องระวังเลยนะอารมณ์มุทะลุความใจร้อนความบ้าบิ่นความจดแบบความแบบบ้าบิ่นอะความแบบโมโหความแบบรุนแรงอะต้องระมัดระวังนิดนึงนะการแสดงอะไรออกไปกับใครบางคนน่ะบางคนอาจจะรู้จักคุณเขาอาจจะรับคุณได้แต่ว่าใครบางคนที่เราอาจจะไม่เคยคุ้นเคยกับเขาและคุณแสดงความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างสูงเนี่ยเขาอาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างและอาจจะส่งผลให้กับเรื่องการงานของคุณที่เกิดจากการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงออกเรื่องของอารมณ์แล้วก็เปิดใจรับฟังเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะรวมทั้งหากมีบางอย่างในเรื่องของการตัดสินใจ ที่มีความลังเลต้องชัดเจนหน่อยนะระมัดระวังเรื่องของความอยากได้อยากมีที่มันอาจจะเกิดขึ้นในทุกเมื่อนะตอนนี้นะในใจนะมันมีอะไรบางอย่างเรื่องของความรักเรื่องของความรู้สึกดีๆกับใครบางคนเกิดขึ้นระมัดระวังความรู้สึกนี้หน่อยละกันนะคะเพราะว่าคุณเก็บไว้ในใจแต่คุณยังไม่บอกใครและคุณยังตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้ลองดูนะคะว่ายึดเรื่องของความถูกต้องมาก่อนนะถ้ามันดีแล้วมันถูกต้องก็สามารถทำได้แต่ถ้ามันจะทำให้ใครบางคนต้องเสียใจหรือกระทบกระเทือนใครก็คิดและยับยั้งชั่งใจไว้หน่อยละกันนะคะเพราะว่าไพ่ Lovers มาในตำแหน่งความลับเนี่ยคุณมีอะไรบางอย่างเรื่องของความรู้สึกปรารถนาหรือรู้สึกดีๆใครบางคนอยู่แล้วคุณไม่เปิดเผยด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะปันใจไปแล้วเราไม่รู้ตัวนะอ่ะสุดท้ายค่ะเรื่องของ สิ่งต้องระวังนะอันนี้ต้องเตือนเลยเรื่องของการเดินทางจะไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางให้มากเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดีรถยนต์โอเคแล้วไหมระบบเบรกระบบทุกๆอย่างมันชัดเจนแล้วหรือไม่เพราะว่าไพ่ Tower ขึ้นในตำแหน่งการเดินทางระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในหลายรูปแบบคุณอาจจะเดินไปแล้วสะดุดก้อนหินก็ได้ก้อนเล็กๆก็สะดุดได้เพราะอุบัติเหตุแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่าจะเลี้ยวจะขับรถจะถอยหลังจะเดินหน้าไงก็รอบคอบนิดนึงค่ะเพราะว่าไพ่ Tower มาคือเขาเตือนให้ระมัดระวังแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะ dead เข้าใจป่ะแต่ต้องระมัดระวังว่าต้องรอบคอบแล้วมีสติทุกครั้งเมื่อคุณจะเดินทางโอเคไหมและนี่คือดวงชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและเดี๋ยวกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้ เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่ะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสอง ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
<laughs> มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ